โรงเรียนพระปริยัติธรรมพรหมวชิรญาณวัดยานนาวาจะเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมพระธรรมวชิรโมลีวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา เจ้าสำนักเรียนวัดยานนาวา องค์อุปถัมภ์โรงเรียนพระปริยัติธรรมพรหมวชิรญาณวัดยานนาวา เมตตามอบหมายให้พระศรีวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพรหมวชิรญาณ นำคณะอาจารย์ ครู ภิกษุสามเณร เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การนี้พระศรีวชิราภรณ์เมตตามอบโอวาทให้แก่สามเณรนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมพรหมวชิรญาณด้วย